บริเวณบริวารนี่คักเลยว่า
ต้นไหน
ต้นไม้คือก้นจึงปึงเห็นไหม
นี่ห่วงยังเดิน เอออีหลีว่ะ
โอ้สูบยาม้วนใหญ่แถวอาจารย์
สูบยาสองม้วน แต่ว่าใหม่ม้วนหนึ่ง ดูดเอายาเอ้ยดูดเอา ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นสูดดูดยาเด้อผู้เฒ่าเก่ายิ่งผู้เฒ่าเก่าเพิ่นดูดยาอยู่เด้
ไฟจานมุด
แห้งครับ
ไฟแห้งอยู่ปิด
ช่วง
มันทับข้างกันมันบังกล้องตัวเต็มเลย เออ มานี่ได้
เดี๋ยวอาจารย์
ตัวใดน้อย
ตัวใดน้อยอาจารย์เด้อ
เอา ไว้บอด เสียบไปทางนู้นใกล้ๆ
เอาเลขซีในวันพระใหญ่นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์
โอ้ขาบยาสูบโอ้ยโอ้ย
อยู่กำลังสูบยาอยู่ใจเย็นๆเราหงก็มาเรามาแต่ไก่มันเมื่อย
พร้อมกัน สองช่องเลยเดี๋ยว
ไปเอาตัวเลขเนาะ
ฝากแชร์
ครับ
แล้วสิไปหามาให้ได้ พ่นบุ้ย
เปิดเป๊กเลยบาดเทื่อนี่
เป๊กแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้ขันเป็นรุ่นนี้นี่ขันเป็นคนธรรมดานี่ไงหลังทวนหุ่นนี่นี่เนาะ
เปิดบ่ธรรมดาเด้อบัดเทื่อนี้
เอาเด้อยาเอ้ยม่วนให้สุขขับตันเด้อ
เฮ้ยน้ำลายแตก
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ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 
น้ำ
คักเลยบาดเทื่อนี่เอ้า
ของแท้ของแท้
ฮ้อนวาบเลยติญา
โอ้พูดเอาบ่ทันใจ
โคตรวาบเลยบ่
บ่ทันใจบ่ทันใจ
โอ้ยกขวดเลยบ่เอ้ยใส่แก้วเลยต้น
บ่ทันใจบ่ทันใจ
แบบนี้
ต่ำเลย
เมื่อวาน
ยาธาตุนัก
จัดเลย
ธรรมดา
<laughs>
เกียดคักแท้บัดเทื่อนี้
หน่อยปวด
ปัดโทมันสิมาอีหลีบ่ศูนย์น่ะ
ศูนย์หลาย
ศูนย์มาแท้ละมั้งนี่
ศูนย์มาแท้บ่ยา
ยาหรือปูนี่ยานี่
ยาหรือปูเนาะ
ฟาดขวดฟาดตั้งแต่ศูนย์เนาะ
ยาบ่
แม่
ยัง
แล้ว
แล้วสะดุ้งเลย
เออ เออ
ไปแล้ว
หันหน้ามาบอกกันพี่
เออ
พี่น้องไง
หันหน้ามาทางพี่
เอาออกแล้ว
ให้แล้วบ่
อาจารย์เพิ่นให้เรา
เรียกแล้วเรียกแล้ว ออกแท้ๆเพิ่นว่า
มาแท้ๆสาธุไปแล้วไปแล้ว
แล้วมาบาดนี่สิเขียนให้ได้บาดนี่
ไอ้โก้งบักใหญ่ไปอาดลาดเลยแม่ข่อย
ได้แล้วได้เลขแล้ว
ผมยาว
สวยงาม
ลงมา
ผมยาว
โอ้เมื่อยล่ะ
อ้าว
ตก
ก็ตกเลยป่ะ
เมาตัว
มันบ่โก่งหน่อยเด้อ
โอ้
เครื่องเกี่ยว
อาจารย์บ่เคยกินเนาะ
เฮ้ยยัง
ฮะว่าแม่นปูมาบ่
ปูมาบ่ตอบ่
แม่นบ่เนาะบ่
วินวินครับวิน
เหงื่อแตก
อ่ะเขียนหน่อยจานเขียน
แม่ก็อยากขายคักแล้ว
อาจารย์ป้อมเมียบ่เนาะ
เดี๋ยวเราสิจำตัวเลขได้บ่นี่
ล่างมาสู่ได้ป่ะทีนี้
น้าบอกว่างั้น
เอาเขียนแล้วเอาจับปากกาเอาบาดเทนี่
แล้วพี่น้อง
การนี่พี่น้องเด้อนี่
ตัวใหญ่ๆเด้ออาจารย์เพิ่นบอกตัว
ใหญ่เด้อ
ตัวใหญ่ๆเด้อ
เอาผมยาว
ว้าว
โอ้ใหญ่ลายหน้าแดงห้วนๆเลยบัดนี้อาจารย์ป้อม
ของแท้ละบาดเทนี่เอา
ไงมันเกินกระดาน
เกินกระดาน
เศร้า
คนบ่เคยกินนะ
เงินตามขึ้นแล้วยามาแล้วป่ะทีนี้เอาเขียนตัวนี้นะยาเอ้ย
ตัวใหญ่เด้อ
บอกแล้ว
เขียนตัวนี้นะยา
โอ้เก้า
งามแท้
ห้า
ห้า
สาม953พี่น้อง
953เด้อขอบคุณทุกท่านนะครับ
สองตัว
ยังอ่ะ
เจ็ด
หนึ่
หนึ่ง
สองตัว
โอ้ย
เป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง
นะครับ953กับ71
ไปแล้วไปแล้ว
สามกับเจ็ด
953 71นะ
95371เด้อค่ะ
นาพากินเหรอ
953กับ71
อาจารย์
เฮ็ดให้ล่างเฮ็ดให้ล่าง
ล่างติดเราดิ
ตัวนี้ละตัวนี้ละ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ว่ะ
นี่
953นะครับ7
อ่ะถือโชว์ทางนี้ด้วยอ่ะถือฝั่งนี้ด้วย
นิ่ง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 ค่ะ นิ่งนิ่ง
มายกมา
953นะคะกับ71
ทางนี้ด้วยอาจารย์ป้อมทางนี้ด้วย
เลขเจ็ดคือเป็นจังซาน
เออทางนี้ด้วยเออนี่
953กับ71นะคะ
ชัดพี่น้อง
953กับ71เด้อค่ะ95371
ตัวเดียวแข็ง
เอาจานหัน
โอ้ตื่น
ไม่ได้เล่นบ่รอบ
มันขาใหญ่ด้วยได้เล่นมัน
ไม่
โอ้
เก้า
เก้า
เก้าเก้าเด้อเก้าเด้อ
เก้าคนว่า
เก้า
ห้า
ห้าไห้มึงแล้ว
เก้าห้า
โอ้ 3
โอ้หายแห้ง หายยางแห้งเลย953ครับ
โอ้ย 7
7
7
7
1
โอ้จะหายแห้งหมดเดี๋ยวนี้
คัก ที่นี่พี่น้อง
หายคักเลย เออออก
คำนี้
ออกอยู่ออกมาจาก
ต้นไม้ใหญ่
ออกมาจากโกนนะมา
อ๋อมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้น
มันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่
เรื่องนั้นน่ะ
อ๋อ
นั่นเด็กอยู่ในหูนั่น ครับ
ฟันธง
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 เหยียบไว้เหยียบไว้
เหยียบไปเลย
ไปเลย
คักแท้
เฮ็ดบ่บ่นี่
คักแท้บัดเทื่อนี่ทำเอวลกยก โอ้
เฮ็ดเลย
ออกแท้
ไปไสบ่หลอดเลยบัดที่นี่
โอ้
ที่ไปยาม
โชว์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 อ่ะอีกครั้งหนึ่งโชว์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โชว์
FC
ครับ
953
9กับ953 359กลับไปตื่นตัดเอา ตัดเอา
953
ตัดเล่นตัดเล่น
53
ครับ
71ข้างล่างเงินบอกคุณสี่ลงล่างบอก
953กับ71ค่ะพี่
ไป
โอ้ยเก่ง
เบิ้ง
9 5 9 5 1
71
ตัด
953
อยู่นี่อยู่
ดูนี่
71
ออกจากโคน
จากโคน
สอบกินสอบกินสอบกิน สอบสูบยา เมา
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 จัดวิน
ครับ
953
953กับ71
371 FC แคปหน้าจอไว้เลย
อาจารย์นิ่งๆหน่อยค่ะ นิ่งๆ
953
โอ้ว่านิ่งๆจับดึก
สู้เลย
ประเทศ
บอกตัวฟ้าเมืองไทยทั่วโลกแล้วว่า
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาถึงหมดทั่วประเทศ
หมด
ถึงหอดดาวอังคาร
เออ แล้วอย่าลืมเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ละ
โอ้
จ่ายเงิน เจ้ามือจ่ายบ่ไหวบ่ไหวเงินสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
ออกแล้วยายจะออกแล้วขอลา ให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญต่อไปยายบอกสาธุ
สาธุ
ไปแล้ว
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 ตัวเลขตัวนี้953ครับ